สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผม วันนี้ก็ได้เวลาการประกาศผลผู้โชคดีครับผม ที่จะได้รับรางวัลเจ้า Kinder ครับ ก็คือเจ้า Kinder Limited ครับผม นะ มันอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวไปดูสิครับ จะพาไปดูก่อนครับกันลืมฮะเพราะว่าตอนนี้แต่ละคนนั้นก็มันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนี่ครับ Oolong Cinder ครับเจ้าตัวนี้ฮะ นะครับ ที่ผมได้ทำการ ประกาศลง ID เพื่อหาผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านไปแล้วนะครับ ที่ผ่านมา วันนี้ครับ ผมก็จะมาประกาศนะครับ จะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 5 ท่าน ให้ทุกคนได้ทราบว่ามีใครบ้างครับผมนะ แล้วก็จะได้ทำการแจกของในกิจกรรมต่อไปเลยนะครับ ในวัน ในช่วงถัดไปครับ เพราะว่ากิจกรรมการแจกของใหม่นั้นมาแล้วครับ ก็ไปรอติดตามดูกันได้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะกดแชร์ด้วยนะ เพื่อจะได้รับทราบข่าวสารนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านนั้นเป็นใครบ้าง ไปดูกันเลยครับ เอาละครับผม ตอนนี้เราก็กลับเข้ามาสู่เว็บไซต์ที่ผมใช้แจกของรางวัลเป็นประจำฮะ ก็ใส่วิดีโอใส่แฮชแท็กให้ถูกต้องนะครับ มีผู้โชคดีที่ทำถูกอยู่เนี่ย134 ท่าน เดี๋ยวไปดูคนแรกกันเลยครับว่าเป็นใครครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ้าวเรียบร้อยครับ คุณทศกัณฐ์ครับผมนะ คุณทศกัณฐ์ CH ครับ ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ สำหรับผู้โชคดีนะครับ น่าจะเป็นคนไทยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่อนข้างดึกนะที่ผมทำคลิปครับ เสียงอาจจะเหนื่อยๆไปบ้างก็ต้องขออภัยนะ เนื่องจากช่วงนี้ stream กันบ่อยมากๆครับ เช็ค ID เรียบร้อยครับ ถ้าคุณไม่ได้รางวัลจากช่องไหนมา คุณก็ได้รับรางวัลจากผมนี่แหละครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปครับ คนที่2ครับ จะเป็นใครฮะ เรียบร้อยครับผม ได้ไหม1คนแล้วครับผม นะครับ ฮามูดี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือยังไงนะครับ คุณฮามูดี้ อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับผม แต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ที่คุณได้รับของรางวัลนะตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ รออีก2รอบนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมสนุกกันใหม่ครับนะช่องผมตั้งไว้2รอบครับ เดี๋ยวไปดู ผู้โชคดีคนต่อไปกันเลยครับผม ว่าจะเป็นใครฮะ ตุ๊ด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 อ้าว คุณคิงด็อกครับผม นี่ครับ เขาเป็นคนไทยแน่นอนนะ คอมเมนต์มาแบบนี้ฮะนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ ต้องได้แล้วนะ แล้วก็ทำท่ายกมือ มาสองสามช็อตครับนี่ฮะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ถ้าคุณยังไม่ได้รับรางวัลจากช่องไหนก็ สามารถรับรางวัลได้ครับ เพราะว่า ID ยังไม่ซ้ำนะทุกคน ไปต่อเลยฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ปึ๊บ เฮ้ย คุณดังลามเหรอ แดงลาม ถ้าอ่านผิดยังไงก็ขออภัยนะ คือดู ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอะไรก็ไม่ทราบนะ มีตัวกระยึกกระยึกอยู่ข้างบนด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะ แต่โปรไฟล์เป็นรูปเด็กน่ารักจ้ำม่ำเลยทีเดียว นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดู ผู้โชคดีครับ น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วครับผมสำหรับคนต่อไปฮะ ดูซิว่าจะเป็นใคร ปึ๊บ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  อ้าว คุณสมคิดสีสว่างครับผมนะ คือชื่อมาเนี่ยไทยจ๋าเลยนะครับ นะฮะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมสำหรับผู้โชคดี คนสุดท้ายของเราคือท่านที่ 5 ครับ นะครับ แล้วก็ต้องรออีก2รอบนะครับ ถึงจะได้มีสิทธิ์ได้รับรางวัลใหม่ครับผม โอเคครับ การแจกของรางวัลก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์นะครับผม กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะ เพราะพอประกาศรายชื่อเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการแจกของรางวัลต่อไปเลยปั๊บนะครับ และต่อไปเราก็จะมาคุยกันเรื่องกิจกรรมด้วยในคลิปต่อไปนะ กิจกรรมใหม่ที่เข้ามากล่องไหนน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจยังไงนะครับ เพราะเราทำกันทุกครั้งครับ ที่มีการอัปเดตกิจกรรม สำหรับคลิปนี้ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านอีกครั้งครับ ลาไปก่อนแล้วครับผม ดึกมากแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ